ดูเด็กๆกับกิจกรรมเด็ดๆ
สวัสดีครับผมนายสรายุทธม่วงจังหวัดชัยภูมิครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบัวนะครับในช่วงเวลาทำกิจกรรมของเด็กๆ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นเวลากิจกรรมครับเด็กทั้งหลายก็ร่วมกันทำกิจกรรมชุลมุนวุ่นวายครับ อืม อ้าวแต่น้องคนนี้ไม่ทำมาแอบทำอะไรอยู่ฮะทำอะไรทำไมทำอะไรไม่ดีถึงต้องแอบเนี่ยดูซิทำอะไรฮะ <laughs> หยุดนมครับ โอ้โอ้โหโอ้โห ไปดูอีกที คุณผู้ชมครับคือโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเขาจะมีเวลากินนมเป็นเวลานี่เป็นเวลากิจกรรมไม่ใช่เวลากินนมแต่พ่อหนุ่มน้อยคนนี้แกหิวครับแกพกนมมาจากบ้านพอเผลอๆนะเห็นว่าไม่มีใครสนใจเลยคว่ำหน้าเอาหัวซุกกระเป๋าดูดนมซะอย่างนั้นแหมโอ้ยน่าเอ็นดูแหมพอจับได้ละทำเป็นยิ้มแย่แย่ เนี่ย เดี๋ยวนมเหรอ <laughs> ก็หนูหิวอะครับ อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะคุณครูอย่าไปทำโทษเขานะน่าเห็นใจอ่ะเด็กๆก็ต้องอยากดูดนมเป็นธรรมดาแหม แล้วดูดนมน่ารักซะด้วย
น่ารักซะจนชินจังยังผงะ น่ารักซะจนโนบิตะยังโดนเท อิคคิวซังชิซุกะอาลาเล่ล้วนแต่โดนเทน่ารักเธอเก๋กว่าใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีกฎกติกาก็คือห้ามดื่มนมในเวลาทำกิจกรรมเพื่อฝึกการดื่มนมเป็นเวลาครับน้องเขาก็คงหิวเขาก็เลยเอาขวดนมไปแอบดื่มอยู่ในกระเป๋าเพื่อไม่ให้ครูเห็นพอโดนจับได้น้องเขาก็ยิ้มแก้เขินครับวันนั้น
ปกตินมก็อร่อยอยู่แล้วยิ่งแอบกินยิ่งอร่อยว่าไหม
ขอขอบคุณคุณสรายุทธหินม่วงจังหวัดชัยภูมิเรื่องแอบดูดนมในกระเป๋า